ต้องการผอมใน หกสิบ วัน จะเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ กดกดติดตาม กดหัวใจและกดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ติดตาม หกสิบ Day Body Change นะฮะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับของคอนเทนต์ หกสิบ Day Body Change นะครับสำหรับ Body Change นะครับ Day วันนี่คือในส่วนของอาหารเช้ามื้อที่หนึ่งก็คือเป็นตัวทดแทนมื้ออาหารก็คือเป็นตัว Body Key เลยครับผมนะฮะ Sujin Maneewong จะบอกเสนอว่าอย่าลืมเติมโปรตีนครับผมนะ อันนี้คือเป็น all plant ครับผมนะเป็น all plant นะ ใส่เลยนะฮะ นี่คือไฟเบอร์ผงนะครับ fiber powder เป็นอันนี้เป็นพรีไบโอติกครับผมนะฮะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่ดีครับผมนะจุลินทรีย์ที่ทำให้เราแข็งแรง จุลินทรีย์ที่ทำทำให้เราผอมนะตัวนี้ หกสิบ day body change นะฮะ day one ครับผมนะมื้อที่หนึ่งมื้อแรกครับนะฮะก็